สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรวันนี้พูดคุยกับดร.กิริฎา เภาพิจิตรนักวิชาการจาก TDRI นะครับและเราคุยกันเรื่องของรถยนต์เพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปโอ้โหสั่นสะเทือนวงการยานยนต์นะครับอาจารย์ ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าปรับลดจำนวนพนักงานหลายคนกังวลว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยภาพรวมจะกระทบไหมเพราะว่าไทยก็ถือว่าโอ้โหเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนนะครับ
ค่ะ
อาจารย์วันนี้สถานการณ์ยานยนต์ของไทยเป็นยังไงครับ
จริงๆวันนี้ไทยก็ยังเป็นแชมป์ในอาเซียนอยู่นะคะเราผลิตรถยนต์ได้เป็นอันดับ1ของอาเซียนนะคะอันดับที่2ก็คืออินโดนีเซียและอันดับที่3ก็คือมาเลเซียนะคะแต่ถ้ามองดูโลกโดยรวมแล้วเนี่ยเราผลิตรถยนต์ได้เป็นอันดับที่12ของโลกเลยนะคะทีนี้ถ้าเราจะมาดูว่าใครเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกบ้างนะคะถ้าเราเทียบว่าในปีหนึ่งเนี่ยทั้งโลกผลิตรถได้ประมาณ100คันนะคะจะเห็นได้ว่าจีนนะคะผลิตได้27คันคือเป็นรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะตามมาด้วยสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็ไทยซึ่งผลิตได้2คันจาก100คันค่ะ
ครับ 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 อาจารย์ครับพอฟังแบบนี้แล้วคำถามที่เกิดขึ้นมาว่า เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่ไทยยังต้องลุ้นต่อไปไหมว่าเราจะยังคงรักษาอันดับแชมป์ในอาเซียนเอาไว้ได้หรือเปล่าบวกกับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้100 คันทั่วโลกไทยผลิตได้เพียงแค่2คันมันน้อยไปไหมครับอาจารย์
ฟังดูเหมือนน้อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามาดูจำนวนคันที่ผลิตโดยรวมในประเทศไทยนะคะเราจะพบว่าจริงๆไม่ได้น้อยเลยนะคะในปี
ครับ
5556 เนี่ยจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยผลิตรถได้ถึง 2.4 ล้านคันนะคะต่อปีเพิ่งลงมาเหลือ
ครับ
1.9 ล้านคันในปีที่แล้วค่ะ
ทำไมถึงลดลงครับอาจารย์
จริงๆแล้วเหตุผลที่ลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่านโยบายรถคันแรกนะคะในปี 556 เนี่ยทำให้ ผู้คนเนี่ยออกไปซื้อรถยนต์นะคะเป็นจำนวนมากในปี
ครับ
5556 เพราะฉะนั้นในปีปัจจุบันเนี่ยการซื้อรถยนต์ก็เลยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดสวิตช์ไปดูเรื่องของการส่งออกรถยนต์ของไทยบ้างเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่ะ การส่งออกของไทยเนี่ยยังเป็นไปด้วยดีนะคะจะเห็นได้ว่าจากในเส้นสีส้มเนี่ยนะคะการส่งออกของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่10ปีที่แล้วซึ่งเราผลิตได้แค่
ครับ
500,000 คันในปีที่แล้วเราผลิตได้ถึง 1.2 ล้านคันค่ะ
โอ้โหอาจารย์อย่างนี้เบาใจหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองต่อไปข้างหน้าเราจะเดินต่อไปทางไหนดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้มีความมั่นคงครับ
ค่ะแน่นอนนะคะตอนนี้เนี่ยมีความต้องการรถประเภทใหม่ๆกันเยอะนะคะโดยเฉพาะรถที่ใช้พลังงานแบบใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานไฮโดรเจนนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยคงจะต้องดูว่าการผลิตรถยนต์ต่อไปของเราเนี่ยจะผลิตรถยนต์แบบไหนนะคะที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะแต่แน่นอนเราอาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนั้นเราก็อาจจะต้องดึงดูดนักลงทุนต่างชาติที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นนะเข้ามาเพื่อจะมาผลิตในประเทศไทยร่วมกับคนไทยนะคะแต่การที่เราจะร่วมกับเขาได้เนี่ยเราก็ต้องมีแรงงานที่มีทักษะสูงนะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนาแรงงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิศวกรนะคะหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เนี่ยสำคัญมากๆค่ะสำหรับธุรกิจนี้
ครับ นี่คือตัวอย่างข้อเสนอแนะเบื้องต้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ